พี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องค่ะผูกแขน
เอามาดิ
เว้นเอก
อ่ะพอได้ขึ้นนะครับเด้อ
เออ
ไก่พ้น
ไป ไป
เอา
มาเข้ามาขวัญ
จ๋าจ๋ายังน้ำตาต่อคนนี้
มาจับต่อเอากันนะ ไปกับไป มานี่มานี่
ไปแม่ขวัญ
ไปไปเร็วไป คนนี้สู้ขวัญ
ของ คุณสุวรรณของการกับคุณวัฒนา ครับครับ เอฟ ซี ขออนุญาตครับอันนี้เจ้านายผมครับ ความยินดีได้มาดีที่ได้เข้าสู่พิธีซึ่งเข้าสู่ปัจจุบันมือนี้เป็นมือสำคัญของวันดีวันที่พุทธสุขอุตมโยอุตมราชา อุตมชัยยาอุตมเชษฐาวันนี้เป็นวันลาภาลำเลิศประเสริฐแล้วเป็นมงคลปุณปดีแต่งมาแล้วอันนี้พระเข่าแก้วและตัวหนาและนางพากันมาที่ทั้งหญิงและขาวเบาใจเอื้อเอายินดีแล้วเออกับผู้ที่ขาวเจ้าข้าวน้ำดีแล้วจึงได้แจ้งพระเจ้าพระเจ้ามาบอกผู้เจ้าทั้งหลายให้หักคองเราเด้อหักเอาแล้วเอาไปอ่อนวันไปอ่อนให้มีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนก็ข้าเถิดสาธุ สาธุสาธุพุทธคุณัสสารตนังกโลมะธัมมังสารตนังกโลมังสังฆคุณัสสารตนังกโล มัง อภิตวานะเมตังสมิตาภัทันตาวิจิตาอิตาปริตังภะนันตุ สัพเคกาเมจโรเปติกรสเตจัตตลิเก วิมาเน ทิเประเตจาคาเมตรุวรรณคาเทวะตุเมเกเต อุมะเยนตุเทวจระธรวิสเมยะคาคันทัพนาคาอิสันตาสันติเกยังมวรจะนังสาทะโวเมสุนันตุงสุนันตุคนโตเยเทวาสังฆังนุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าก็เชิญเทพยดาเจ้าตนยุสวรรค์ชั้นกมะพจรทั้งหกชั้นโอเชิญนาโตนอยู่ในโลกผมทั้งสิบหกชั้นโอเชิญนาโตนที่อยู่ในวิมานอากาศโอเชิญทั้งตนที่อยู่บนยอดเขาเลยห้วยโอเชิญทั้งตนที่อยู่ในโค้งเขตประเทศเมืองไทยโอเชิญเดินที่อยู่ในพงไพรและป่าไม้โอเชิญนาตนที่สถิตรักษา อยู่บนเรือนชานอาคารสถานแห่งนี้ โอเชิญนาตนที่อยู่บนภาคพื้นแผ่นดินอันมีพระแม่ธรณีเป็นเขาขอเชิญตนเจ้าพญาเวสสุวรรณคุณพระราชายักษ์คนทันและคุณนาคขอเชิญทั้งตนที่อยู่ตามริมแม่น้ำและมหาสมุทรขอเชิญทั้งตนที่อยู่ไกลและอยู่ไกล ถ้าหากได้ยินเสียงผู้ข้าอัญเชิญแล้วขอจงได้เสด็จลงมาเป็นสักขีพยานอำนวยอวยชัยให้แด่คุณสุวรรณขอการตลอดทั้ง คุณวาสนาอาดลลิขิตตลอดญาติพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในสถานแห่งนี้จงได้รับแต่ความสุขความเจริญทุกๆคนทุกๆตนก็ข้าเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสัตตรัตนะมหาปะกลังสรณังคัจฉามิธัมมังสัตตรัตนะมหาปะกลังสรณังคัจฉามิสังฆังสัตตรัตนะมหาปะกลังสรณังคัจฉามิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ พุทธังเมตตาจาริติธัมมังเมตตาจาริติสังฆังเมตตาจาริติ สีวลีเมตตาจาริติภุมมะพลังวามราชกุมโรวามราชกุมลีวามราชาวามราชินีวามขหโทวาปปชิโตวามสมโนวามอามโนวามอิทธิวาปุริโสวามวานิโชวามวานิชาวามอุปสิโกวาอุปสิกาวามทาลโกวามทาลิกาวามสัพเพมิโหจนามังปิยยันตุ อาคาเชยาอาคาชาหิเอหิจิตังปิยังมะมามหาลาภามหาลาภามหาลาภาสักลาภเตสารมหาจรังจรังมหาจรังจริเตมหาจริเตจริตังมหาจริตังบุเตบุเตสัมเตบุตังปตังสัมปตังสุตังกบิติสุตังกบิติมักยิติกิติลาพันธลามันทลาโลกีลากาลลาอิติลิติมิติมิติจิติจิติจุติจุติธารณีธารณิติอิทังธารณปริตังปนมหายะอสิทธิกิจังสิทธิกมังสิทธิกริยตถาคโตอสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสัพพะกัมมังปฏิทิเมอะอุมะนะมะปะทะนะโมพุทธายะ ไปไปเป็น ไปเป็น
อายุมั่นขวัญยืนเด้อปู่เด้อมาเฮ็ด ขึ้นเฮือนใหม่ลูกหลานกับขวัญบ่ให้เศร้าเจ้าก็ไม่อ่อนได้ ไปมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานแยงไปได้มาขึ้นเฮือนใหม่ก็ให้เขาเจริญรุ่งเรือง ถึงเลขรางวัลที่หนึ่งผู้พ่อได้สิได้มาอยู่
โอ้ สาธุ
ตัวได้ละปู
<laughs>
เอา ลงมือ
เย ติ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  อานาชัยยะมังคละนาคีติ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 วันนี้ แม่นวันดี วันดีเทียนดวงพระเลิกถึกหน่วยแก้วชื่อว่ามหามงคลยังมีเท่าพญาผู้มีบุญตนหนึ่งได้เสด็จมาตั้งแต่เมืองนั้นคำพองมาจองสถานที่ดีที่ตั้งบ้านเพื่อปลูกสร้างให้อยู่ซุ่มอยู่เย็นความเป็นเช่นเข็ดควงบ่ได้พ่อพระจึงได้ก่อปลูกสร้างแปลงไป พระเมตไตรโพธิเจ้าว่าอยู่ดีวันนี้ แต่ก่อนกี่พระเจ้าขึ้นมาพระแพงฝูงหมู่พญามารตนสามโหดเพิ่นกล่าวว่าแม่นบ่อนนี้ เออบอนนี้แม่นบอนพระเจ้าเพิ่นมาปลดเราสัตว์นี้ก่อน บ่บอนนี้แม่นบอนแม่นางธรณีเอาเข้ามาผูกไว้พระเจียงไทยไว้อยู่สวัสดี
ไปด้วยป่ะเนี่ยไปด้วยป่ะ
เมื่อพันปีกะบ่มีคนไทยสิมา
ไปไปงานละ